เปิดแชทอดีตรองนายกเล่นชู้เมียชาวบ้าน พบข้อความบาดใจผัวจ๊ะเมียจ๋า หลังจากทนายตั้มได้แฉเปิดแชทอดีตรองนายกรัฐมนตรีเล่นชู้กับเมียชาวบ้านมีข้อความพูดผัวจ๊ะเมียจ๋าและประโยคส่งหากันแบบหวานซึ้งตั้งคำถามหากเปิดไลน์คนที่เรารักแล้วเจอแชทแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไรจากกรณีทนายตั้มแชร์ภาพชายหญิงคู่หนึ่งระบุว่ามีสามีได้มาปรึกษาตนเองหลังสังเกตเห็นว่าภรรยามีท่าทีเปลี่ยนไปและได้แอบเช็คมือถือจึงพบกับชู้คืออดีตรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งต่อมาถูกเปิดเผยว่าเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์และพยายามคาดเดาไปตามที่นำเสนอข่าวไปในวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาเพจษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือทนายตั้มได้โพสต์ภาพแชทไลน์ซึ่งเป็นกรณีต่อเนื่องเกี่ยวกับมีสามีเข้ามาปรึกษาหลังพบว่าภรรยาของตนเองเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีพร้อมระบุข้อความว่าคดีนี้มาปรึกษาผมตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็ทำเรื่องฟ้องหย่าภรรยาฟ้องชู้ที่เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปแล้วแต่ปรากฏว่าได้มีการข่มขู่คุกคามคุณกอไก่มาตลอดคุณกอไก่เลยอยากจะให้เรื่องนี้ออกสู่สาธารณะเพื่อป้องกันตัวหากเป็นอะไรและอยากให้ประชาชนได้รู้ถึงพฤติกรรมของนักการเมืองใหญ่คนนี้จึงขอให้ผมช่วยดำเนินการให้เรื่องนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงกับผมจึงไม่อาจทำอะไรให้ถูกใจทุกคนได้ผมเลยต้องทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและพยายามให้กระทบต่อพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องให้น้อยที่สุดแต่ทุกคนจะได้รู้แน่นอนครับถ้าเปิดไลน์คนที่เรารักแล้วเจอแชทแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไรซึ่งต่อมาเมเนเจอร์ออนไลน์ได้รายงานโดยทำภาพอินโฟกราฟิกรองนายกรัฐมนตรีทั้งหมดในสมัยพรรคเพื่อไทยนำโดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีตามภาพที่ปรากฏย้อนดูรายชื่อรองนายกยุคยิ่งลักษณ์มีใครบ้างยงยุทธวิชัยดิษฐร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะกิติรัตน์ณระนองนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกปลอดประสบสุรัสวดีพงเทพเทพกาญจนายุคนลิ้มแหลมทองส่วนอีกสองท่านคือชุมพลศิลปะอาชาและสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลได้ถึงแก่กรรมไปแล้วสืบจากข่าวรายงาน